เอ้าไหนบอกว่าใครจะมาติดลูกโป่ง
นะ
ไหนใครบอกจะมาติดลูกโป่งแต่เช้า
นี่ก็จะมาติดลูกโป่งแต่เช้า
อ่ะคุณคุณคุณป้าไปบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในคน มันยาวนี่อันนั้น
เอออันนี้ยาวอันนี้ยาวอันนี้ยาวน่าจะได้ ไปทางไหนจ๊ะ
เอาลูกไม้ขึ้นบนสิ
อ๋อ ก็แสดงว่าถูกแล้ว
เดี๋ยว ดึงไปดึงไปดึงไม่ใช่ไม่ใช่
เอออ่ะ อืม
นี่ช้ายหมุน
อืมนี่ไง
เออ
อืม โอ้สวยเลยสวยเลย โอ้มือแข็งหมดเลย
เย็น
จับอะไรก็แข็งไปหมดตอนนี้ มันจะได้เหรอมันมันมันต้องมันต้องเอา
แค่สองโต๊ะเหรอ ได้ได้
เออมันได้มันได้กี่โต๊ะนี่ โต๊ะเดียวเลย
ได้ ได้
เออ มันได้อย่างนี้เด่น
ข้างล่างมันระบายสวยไหม อ่ะลอง
เออแต่แล้วข้างล่างมันสวยอยู่
นะ
เออมันสวยอยู่โอเคโอเคได้อยู่
โอ้โหดูดิ มันแจกเลยปะ
เออ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลอง
เดี๋ยวพอดีชายมันไม่ลงไง มันก็เลยยังไม่สวย อุ้ยสวยแล้วนี่
ลอง
เออ โอ้น้ำมูกไหลท่านผู้ชม อืม เอออันนี้ได้อยู่ ได้อยู่
เอามุมของ
เออ มันก็เป็นข้าวเนาะ อ่าครึ่งวันเอง มันอาจจะไม่ได้อะไรที่แบบว่า
มุมมุม มุมมุม ดึงมุมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสีขาวมันมาสีขาวไปอยู่ไหนล่ะ
ดึงไป
อ่ะ อืม
ดึงไป อันนี้อันนี้เอาตัวมันออกมา
อันนี้นี่อันนี้นี่นี่เอานี่ออกมา เออเอา
แต่อันนี้สิ
เออ
อ่าไอ้เพื่อนบอกกันมาติดลูกโป่งมันไม่ออกมาเหรอ
เอา
มาติดเมื่อวานนี้บอกว่าพรุ่งนี้ก็ติดก็ได้
เอ อโอเคโอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไม่ออกมาเลย
แจ๋วเลย เดี๋ยวอันนี้ไปข้างในก่อนไป
อ่ะ
อันนี้ต้องเอาไปไว้ข้างในก่อน
อันนี้
เออ เลื่อนเอาตัวเลื่อนโต๊ะออกก่อนก็ได้ที่บ้านเพราะเราจะขนของเข้าไปข้างในก่อน
ไป ไอ้พวกพี่แอนขนมาก็ได้เดี๋ยวป้าจะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปขนป้าเปิดออฟฟิศยัง
ท่อนมาในเปิดแล้วนะตอนนั้นน่ะ กุญแจไม่ได้เอามาแต่เข้าตรงนั้นต้องเซ็นไม่ได้ล็อกไว้
โอ้ อ๋อ เดี๋ยวขนอันนี้เข้าก่อน
ไอ้มืด
แล้วว่าจะมาแต่เช้าอีมืด
มืด
เออ
มืดอยู่ไหนเบอร์มืด
แล้วบอกว่าจะติดลูกโป่งมันเมื่อวานนี้บอกไม่ให้ติดเดี๋ยวเช้ามาค่อยติด
เออ
เออ
ลูกโป่งยังอยู่ตรงนี้เราจะจัดยังไง
อืม
ต้องเอาลูกโป่งไปไว้ตรงนอกก่อนนะ
ลากลากเป็นลังอะไรก็ได้
เอาลากเอามากองกองตรงนี้มันเอา
เดี๋ยวป้าจัดเอง
เออนี่ไงเอาเข้ามาข้างในไงเดี๋ยวป้าเขาจัด
เออ
ป้าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
เออ
จะมาหนาวเช้าไม่มีใครมา
ปกติจะปกติตื่นมาจะส่องไลฟ์สดป้าแตนนะ
ถ้าต่างคนก็ ถ้าบ้านเขาก็ไปหาแต่ว่ามัน
แต่เอ้าทำไมส่องไปไม่เห็นป้าแตน
ตีห้าตื่นแล้วมันมืดมันไม่ออกมาเย็นด้วย
อืม อ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี อยู่ตรงนี้เด้อไปค้นขนมก่อน
หมุนนะเมื่อกี้ กี้มันหมุน ถ้าเราจะแจกกระเป๋าเราต้องเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าก่อนอันดับแรก
ดาด้าเอ้ย
ดูไลฟ์สดนะไม่ใช่
เราก็จัดไป เราก็จัดไปจนกว่าของ
โอ้โห
จัดไปจนกว่าของจะหมดแหละ
อ่ะทุกคนเปิดทางเข้าหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทางเข้าหน่อย
เอาไว้ในไฟไปก็ได้ แคบ
อยากเปิดทางเข้าแป๊บนึง
จะเอาของไปจัดไม่ใช่อะไร
อ่ะ
เมื่อกี้ออกมาก็โดนสกรรม ไอ้โกโก้คาบเข้าเป็นคอวิ่ง โอ้ โดนโดนสกรรม โดน โดนไอ้โกโก้สกรรม ดึงผ้าดึงดังดึงดัง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเดินหรือยัง
หรือว่างานเราจะเริ่มแบบเก้าโมงเหมือนโรงเรียนเขาเนาะ
เออ
เดี๋ยวให้บอกเก้าโมง เก้าโมงกว่าจะไปถึงไหน
ไม่อย่างน้อยเราอย่างน้อยเราต้องจัดให้เออมันแบบว่า จัดให้มันเสร็จแล้วก็เราก็โอ้โหจะได้
ไม่หรอกอากาศมันหนาวไงใครเขาไม่ตื่นเช้าหรอก
เออ
แอนบอกว่าใครถึงไม่ถึงค่อยมาเจ็ดโมง
เออเจริญแล้ว
เออ
มาเจ็ดโมงไง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกเขามันจะบายนะ
พี่ไอมีคัตเตอร์ไหมเนี่ยในนั้นน่ะเอาเอามาด้วยนะ เอาคัตเตอร์มาด้วย น้ำมันต์ก็นอนกลนขอก
เอาคัตเตอร์มา
คัตเตอร์คัตเตอร์
คัตเตอร์มาแต่บ้าน หายหนาวเลย เอฟ ซี
นะ
หายหนาวแล้ว
โอ้ยเดินไปเดินมาก็หายหนาวแล้ว
เออ หายหนาวจริงๆตอนนี้กำลังจะร้อนแล้วตอนนี้ ได้ออกกำลังกาย
ไอ้ แรกที่ไอ้มืดมันพูดบอกว่าจะติดลูกโป่งเช้านี่ ไอ้นี่ ไอ้คัตเตอร์ไหมเอาคัตเตอร์ไหม
เออป้าที่บ้าน ป้าที่บ้านกำลังหาให้อยู่เด้อ เจอไหมคะคุณคุณพี่
ที่เรียกย้ายกล่องนั้นเอามาให้ กล่องใหญ่
จะว่าแล้วว่าคุณจะยกอะไรมันยกไม่ได้ต้องยก
อ๋อนี่มันเหี่ยวใช่ไหม
เอาป้ากระตุก
ก็จะเอาขากล้องใหญ่แล้วไม่ไม่มีขากล้อง
เดี๋ยวฉันจะถอยรถนี้เข้าแล้วขนไปเลย
ถ้าเปิดหน้าต่างมันไม่ได้ถ้างัดไม่ออกพี่แอนงัดออกไหม แกงัดงัดหน้าต่างออกไหม
ตังค์เอาไปเลยเหรอ
ไอแอนก็ปิดแบบแน่นเลยมันเย็นด้วยไงมันเลยแน่น
เหรอ
เดี๋ยวฉันจะถอยไปขนตรงนู้น
ไหน
เพราะว่ามันไม่มีรังไงก็ถอยคนแล้วมาตรงนี้ยก
อ่า
ง่ายดี แต่ล็อกรังแล้วไว้ ล็อกรถไว้
ต้องขยับต้องเอาตอนนี้ พี่แอนเอาพี่แอนเอาเป้าเข้าพี่แอนออก ได้อยู่น่าจะได้ถือเดินเอา ต้องจัดตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีของขวัญมา ร่วมแจกกันเยอะๆ
มันใส่กอนข้างล่าง
อ๋อไปข้างล่างเหรอ
เออมันใส่กอนข้างล่าง
อ๋ออ๋อ
แกะไม่ได้
เมื่อเช้าก็ลืมเมื่อกี้เดินออกมาก็ไม่ได้เอานั่นออกมาด้วย เราก็จะเอา นี่ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเปิดตัวอย่างให้เขาดูก่อน
เฮ้ยใหญ่แล้วนี่สองคนนี่
สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ มันหนาว หนาวมันเย็น จะทำไปทำมาเดี๋ยวสักพักโอ้ย อันนี้มันหลุดเหรอ ว่า
ไม่ใช่นะ ป้าปลาร้าอยู่ในกองขนมใช่ไหม ปลาร้าไม่ได้เกี่ยวงานนี้ใช่ไหม
ปลาร้ามีสามสุกใช่ปลาร้านี้
อ๋อที่ว่าที่วางอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ทันตะวัน
มาจะบ้านนะกล้องออกมา
ไอแอนไอแอนมันแยกไว้ให้อยู่
เอากล้อง เอาออกหมดเลยเอาโต๊ะเต๊ะเอาตัวนี้ออกหมด ระวังเด้อมองไม่เห็นมองไม่เห็นเด้อ พอยัง
พอพอพอ
ขนมก็อันดับที่มันเบาๆก็ขึ้นเตียงโต๊ะขาวค่ะ เมื่อกี้ค่อยเอาคัตเตอร์ไว้ไหน
นี่นะขนมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ใช้วิธีนี้ขนมา
ยังอยู่เนี่ยไม่ใช่หมด
ใช้วิธีแบบ นะเขาเรียกว่า
เอาไอ้
เจียว
พวกที่มัน
หายหนาวเลย เอฟ ซี
น้ำส้มกับนมมาตั้งไว้ตรงนี้ขนมก็ข้างหลัง ข้างหลัง เรียงให้มันแบบน่าดู น่าดูน่าชมหน่อย
นี่มันเป็นหลัง
เอาออกตั้งไว้ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ว่าน่าจะเป็นแบบอุปกรณ์การเรียนออกออกนั่นแหละ
อันนี้น่าจะอันนี้นม นมน้ำส้ม
ตั้งตั้งตรงนี้เลย
อ่ะนี่นี่นี่ไงวางข้างล่างเดี๋ยวมันตกโอโต๊ะมันหัก เออ
ของ
เราเอง
มีทุกรังตุ๊กตาตุ๊กตาเอาหมดยังไม่หมดใช่ไหม
ยังยังอยู่มีเยอะ
อ๋อว่าหมดแล้วเอ๊ะมันน้อย
ยัง
ยังค่ะ
ขาโต๊ะที่ไม่
แต่ว่ามันก็เกือบหมดแล้วแหละ
ขาโต๊ะที่ไม่แข็งแรงเหรอ
มันเหลือไม่เยอะ
แล้วขนมเล็กๆไว้
เอาแล้วที่ที่นั่นเอามายัง
อะไร
ที่ร้านกาแฟน่ะ
กาแฟอีกสองลังก็ลูกสาวเจ้าเอามาแล้วไงเมื่อวานนี้
เดี๋ยวไปดูก่อนร้านกาแฟ
มันยังไม่เปิดบ้านมัน
เออ
ไอ้คนไอ้ลูกสาวเจ้าอะมาแล้วก็เห็นอยู่
เออ เลยโอเค
ไม่แข็งแรงจริงนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มันไม่แข็งแรงป้าน่าจะสลับตัวนี้มาไว้ข้างหน้า
อืม
นี่น่าจะเอาโต๊ะนี้มาตั้งข้างหน้า เนี่ยเพราะว่าโต๊ะนี้มาไว้ของใส่ขนมมันเบากว่าดิ
แล้วเราก็ไม่ตั้งเยอะ เราตั้งทีละหน่อยแล้วค่อยเอา
เออป้าไม่
ตั้ง
ขึ้นก็ได้
ต้องตั้งเยอะหรอกเช็คโชว์
โชว์เฉย
เออเอาที่เอาตัวที่โชว์ก็แล้วกันที่เหลือเข้าไว้ในลังก่อน
อ่ะไป เออ
เป็นเป็นจับผิด
อืม อุ้ย
เอาเนี้ย
ป้าเอ้ย
เอาตัวนี้แทงเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนขอทางเข้าก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหโดนมือเลย โดนมือนิ้วนิ้วนิ้วก้อย ไป
นี่
อีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้ว นะ
ติดลูกโป่งทำอะไรก็ยากอยู่นะ ไม่ได้อ่านเม้นนะคะ ทุกคน กัดอย่างเดียวก่อน นะใครก็อมดานดีบ่แล้วใครมาเนี่ย ก็คิดว่าเช้าๆก็คงไม่เด็กๆไม่เคยตื่นทุกคนคงจะแปดเก้าโมง ไอ้คนติดลูกโป่งอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะพากันออกมาเนี่ยติดลูกโป่ง สวัสดีทักทายตอนเช้าอากาศหนาวเย็น อืมแต่ก็เกรงใจลูกโป่ง
ขี่ก่อนเลยเรา ตั้งตรงไหนจักรยาน
จักรยานเหรอ
ต้องไว้
ไว้ทางไหนดีไว้ข้างหน้านี่
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ข้างหน้าเลยสี่คัน
จะลงลงแบบนี้ โอ้โห
หมดแล้วเหรอ
แค่นี้เองป่ะ
กาน้ำเราจะ
หมดแล้วนะ
กาน้ำเราจะตั้งตรงไหน แล้วลังตุ๊กตาไปไหน
ฮะ
ฮะ
ล้างตุ๊กตาอยู่เสือ
มันน่าจะไม่หมดนะ
อยู่ไหน
มีตุ๊กตา มีจิ๊กซอว์อยู่ข้างในนั่นแหละ
อยู่ในข้างในออฟฟิศป่ะ
ใช่
อ๋อ
ในในนั่นแหละในโกดังนั่นแหละ เราลงหมดแล้วเป็นลังๆอ่ะลังใหญ่ๆอ่ะ
เออเออ
ลังใหญ่เหมือนกระลังไอเนี่ยลังเสร็จ
เออป้าแต่บ้านสังเกตดูที่มีอะไรอยู่ตรงนั้นตุ๊กตงตุ๊กตา
มีไหม มีนะ
เพราะว่าเราขนแต่ขนมมาแล้วนี่ยังไม่เห็นตุ๊กตงตุ๊กตาเลย
แล้วก็ อ่ะ
อ๋อก็ไปขนจักรยาน
เร่งปั่นจักรยานออกกำลังกาย
อ๋อเป็นคนอ่ะจอดไว้เลย
จักรยานออกมา
นี่แอนแอนหาชื่อแอนบอกชื่อคนที่ส่งรถเนี่ยเดี๋ยวอ่านชื่อดูก่อน แอนบอกหาชื่อไม่ใช่เหรอ อ่า คุณโต้ คุณโต้คนชัยให้แอนหาชื่อเมื่อวานนี้ป้าหาพิมพ์ชื่อ มีนะ มีลังยาวอ่ะลังยาว ที่มันมี กองไว้ก่อน
เออเดี๋ยวป้าจัด
เออ
เฮ้ยปลาร้ามันหนักไปไปข้างล่างไปข้างล่างเดี๋ยวโต๊ะมันหัก
ปลา นั่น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 ปลานู่นเลยชั้นชั้นมีวางชั้นเลย
พอดีโต๊ะมัน
ปลาไม่ไว้ข้างหน้า
มันมันเบาบาง ไว้ของเบาๆโชว์โชว์ เออ โอเคโอเค
มันหนักมากก็ต้องหาลงกับเสือแล้วลำบักใหญ่บักใหญ่อะไม่เห็นกันได้ไง
กองกองไว้ก่อนเดี๋ยวเอารถไปก่อน
อันนี้เวเฟอร์
จะยกเสร็จแล้วนี่
เวเฟอร์นี้จากคุณ โอ้ตัวหนังสือเล็กมากเลย ยูทูบเบอร์จะทำคลิปไปบ้างแล้วใช่ไหม ทุกคนทำคลิปไปบ้างแล้วหรือยัง
ฮะ
คุณไม่ใหญ่กล่องเนี่ยขนมเนี่ยที่มาแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะทำคลิปไปหรือยัง ยังใช่ไหมหรือว่า
ยังเลย
สำคัญคือเนี่ยนี่นี่นี่ลูกโป่งเนี่ย เอาไปห้อยได้เลย ถ้าถ้ายกของมาเสร็จแล้วก็เอาลูกโป่งไปห้อยได้เลย
อ่ะ
ไอ้หัวเครื่องมันมีลวดเลย
ได้ได้เลย ถอย ถอยกล่องลังถอยกล้อง
ถอยกล้อง ไม่กล้าวางลูกโป่งไปแต่ง
เออถอยกล้องถอยกล่องลัง
จักรยานนี่มันหนักไม่เท่ากันเลย
ไม่เท่ากัน
อีกข้างนี้เบาอีกข้างนี้
<laughs> บอก
เออ
แสดงว่าเหล็ก
ก็มันใหญ่ไหมไม่คันหนึ่งมันใหญ่กว่ากันไหม
เอากล่องลงด้วย
ไปแล้วเอารถไปเนาะ กล่องใหญ่กว่านี้นะ เออ ทำทำไมต้องออกจากบ้าน
กล่องใหญ่สองกล่องมันหนักนะเพราะว่ามันเป็นลูก
เตรียมงานวันหยุดนะคะวันนี้แล้วนะคะ
นมโคด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เอาไป ป้าเสื้อที่จะแจกเอาไปด้วยเนาะ
เสื้อเสื้อในออฟฟิศหรือเปล่า
เสื้อที่จะแจกมา
เสื้อ เสื้อในออฟฟิศเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เอาพวกขนมก่อนเพราะออฟฟิศยังไม่ได้เปิด โอ้นี่จะเวเฟอร์นะสองอย่าง รู้สึกมันจะเกะกะเปล่าๆนะไอ้ผ้าพันคอเหรอ เพราะว่าเริ่มอุ่นละ โอ้ไอ้เราไอ้โกโก้ ฟันชึกเข้าไป
มันไม่เก็บมือธรรมดานะมันยาก
ฟันคมมาก
ไปบอกลุงก็หน่อย
ไปเรียกไอ้มืดมาเรียกใครที่ เสือเสือยังไม่ตื่นเหรอ
เวลาเป็นหน้าที่เจ้า
ช่วยกันมาลูกโป่งหน่อยเร็วไอ้มืดมันบอกว่านอนนี่ให้เหรอเนี่ย เนี่ยห้องลำโพงไปเรียกกูสิ
เออจ้าจ้าจ้า
ใช่แล้วรถมันจอดอยู่ อยู่บ้านเลย
ใหญ่ได้ขากล่องเถอะ
รถมันจอดอยู่บ้าน
เรียกสิแล้วใหญ่แล้วกล่องใหญ่ไปใหญ่มากอยู่ น่ากลัวไหม
ตามาแล้วจ้า
อันนั้น
อันนี้เสื้อ
เสื้อ เอากล่องนี้ก็ได้
เสื้อ
เอากล่องนี้เข้ามาเลยเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้วางเวลาของเราเต็มแล้วล้นแล้ว
นู่นนู่นไปนู่น เออ เออหมดแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ
หมดหรือยัง
ไป มาเอาลูกโป่งมา เดี๋ยวเราปีนเอง
เอ๊ะ
อ๋อ
แน่กว่านี้แต่ว่ามันแน่นหนักแล้วมันก็มันเป็นแบบพวกไอ้ของเด็กเล่นที่มันเป็นไม้ประกอบบล็อกอ่ะ
อ๋ อ เออก็เห็นบอกว่าซื้อจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ไม่ใช่
อ่า โอ้ยลูกโป่งเต็มไปหมดเลยจะวาง ยังไงเนี่ย ควรออกมาได้แล้วสว่างสบายแล้ว มาต้องนอนได้แล้วตื่นได้แล้ว มืดนอนได้ไหม
ไม่เห็นป้า
โอ้ แล้วปากมันบอกนะว่าจะติดลูกโป่งนี่ก็ติดเสร็จแต่เมื่อวานนี้แหละเชื่อมันไม่ได้เลย เชื่อไอ้มืดมันดับติ่งเนี่ย เอาเทปมาพันลวดด้วยเทปอะ
หืม
ไอแอนเมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยจะมากี่โมงอะ
เดี๋ยวไปดูในห้องก่อนนะป้า
ยังไม่ติดลูกโป่งกันเลย ฮะ
เดี๋ยวไปดูในห้องก่อนนะ
เอาไปเรียกเขาหน่อย
จ้า
มันสมควรมาแล้วเนี่ยมันสว่างแล้วถ้าเราไม่มีงานก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันมีงานมันต้องออกมาแล้ว ก็ทิ้งกล้องไว้ก็ได้จะถือกล้องไว้ทำไม ไปเรียกเขาเฉยถือทำไมกล้องอ่ะ เอ้ยเนาะอย่าน้ำกล่องเลย วันงานกับไม่วันงาน
ป้าแตน
ไม่เรียกเวลาเลย
หาสีตาแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มีหมดแล้ว
หาสีตาแล้วเนี่ย
ไม่มีเหรอ
เออหาสีตาน่ะ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ขนมมันทับโอเคโอเค
อ่า
ไป
ฮะเห็นแล้วใช่ไหม
ผูกอ่าเห็นแล้วผูกลูกโป่งให้เลย
โอ้
อ่ะผูกลูกโป่งให้เลยลูกโป่งผูกเลยโอเคเห็นแล้ว
ผูกข้างบนใช่ไหมบนสุดเลยนะ
ต้องเอาเท